ครับถ้าจะถามผมว่าอู่กับศูนย์บริการเนี่ยมันมีความแตกต่างกันรายได้มากน้อยแค่ไหน นะครับผมจะบอกงี้ครับว่าระหว่างศูนย์บริการที่เป็นแบรนด์นะครับที่เป็นศูนย์บริการใหญ่ กับอู่จะต่างกันมากนะครับ ถ้าจากศูนย์เนี่ย มันจะแตกต่างกันเรื่องของรายได้ นะครับศูนย์เนี่ยเขาจะมีรายได้ที่มากกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารายได้ของศูนย์เนี่ยมาจากต้นทุนของราคาที่สูงด้วยต้นทุนอะไรต่างๆเขาสูงตามเขาก็ต้องขายได้ในราคาที่สูงตามไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้แต่สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ยอดขายแต่สาระสำคัญมันอยู่ที่กำไรต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นของที่จะขายในศูนย์บริการแยกสองส่วน ในเรื่องแรกก็เรื่องของการขายรถนะครับก็ได้กำไรจากการขายรถส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ในเรื่องของ รายได้จากเรื่องของงานซ่อมเพราะฉะนั้นขายรถก็ราคาสูงงานซ่อมอะไหล่เขามีคุณภาพเขาได้มาตรฐานก็ราคาสูงเช่นกันเพราะนั้นรายได้ก็สูงเช่นกันแต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกประเด็นเนี่ยนะครับประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่กำไรที่เหลือ เราอูอาจจะขายได้ ยอดขายได้น้อยกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ากำไรได้น้อยกว่านะครับกำไรของอู่เนี่ยมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าแปรผันไปได้ตามงานที่ซ่อมตามรุ่นรถที่เข้ามาซ่อมด้วย นะครับเราสามารถกำหนดราคาได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะเดียวที่กันที่ศูนย์เนี่ยกำหนดราคามาตรฐานตายตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นรายได้แตกต่างกันแต่กำไรที่เหลือ ก็ต่างกันด้วยเช่นกันถามว่ากำไรอะไรที่เหลือได้มากกว่านะครับผมตอบได้เลยว่ากำไรของอู่เหลือมากกว่าเพราะว่ามีต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องอะไร เรื่องระบบเรื่องค่าบริหารจัดการที่ต่ำกว่าแต่กำไรมากกว่าอันนี้ยืนยัน